โอ้โห Tmax 560 หรือมีฉายาว่าโซฟานั่นเองนะพี่เบิร์ใน FC ได้ฟังว่าเสียงแม่งเพอแค่ไหนนะครับตัวนี้นะ รู้สึกว่าข้อเหวี่ยงของเขาจะอยู่ประมาณ 360 ถ้าผิดขออภัยนะ 2 สูบนะ 562 ซีซี ตัวนี้นะปี 2021 ไมล์13,282 กิโลสภาพแม่งโคตรใหม่นะ ตัวนี้คือชิวหน้าแต่งหล่อๆมาเรียบร้อยช้าอดนะจ๊ะตัวนี้ นานๆทีเข้ามา อ่ะเดี๋ยวพี่เอาขาตั้งคูเบิลให้ FC ดูนะ ตัวนี้ท่อแบบAkrapovic แบบเท่ๆเลย มาดูดิ มาดูท่อครับ Akrapovic โคตรเท่ปลายคาร์บอนแท้นะ Akrapovic แบบ โคตรหล่อคาร์บอนแท้ดูดิ ตัว cat คาร์บอนแท้แบบโอ้โหโคตรหล่อนะครับตัวนี้พี่เบิร์นให้ FC ได้ฟังว่าเสียงแม่งเพอแค่ไหนนะครับตัวนี้นะ รู้สึกว่าข้อเหวี่ยงของเขาจะอยู่ประมาณ 360 ถ้าผิดขออภัยนะ 2 สูบนะ 562 ซีซี คนหล่อคนหล่อมาดูหน้าปัดหน่อยมาดูหน้าปัดหน่อย คือเป็นรถที่บอกว่าโคตรเท่โคตรล้ำ ดูนะปิด traction เรียบร้อยพี่ลองเบิร์ FC ดูนะ เห็นปะ แม่งขึ้นโคตรไวอ่ะ108แป๊บเดียวนะมอนเนี่ยปะ โอ้โหแม่งสุดจริงนะครับตัวนี้ไมล์โคตรน้อยแถมนิดนึงแถมนิดนึงมาดูฝั่งนี้นะเบรกมือเบรกมือ หลายๆรุ่นไม่มีเบรกมือนะ T-Max รุ่นนี้ให้มาเบรกมือนะ เบรกมือคือจะเป็นตัวปั๊มหลังนะจะเชื่อมต่อปั๊มหลังก็คือขึ้นขาวขึ้นอะไรฮะเบรกมือได้เลยตัวนี้นะเบรกมือจะอยู่ปั๊มข้างหลังนี่ ต่อก็มาดูปั๊มหลังหน่อยคือบางคนว่าพี่เบรกมืออยู่ตรงไหนอันนี้จะเป็นปั๊มเบรกของเขาจริงๆส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะโคตรเท่จานหลังแม่งโคตรใหญ่นะเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่าจานกับจานกินข้าว
จ่ายกับข้าว
คือแบบโอ้โหแม่งโคตรใหญ่ เรื่องไฟท้ายหน่อยไฟท้ายหน่อย เป็นไฟท้ายที่แบบแม่งโคตรเท่อะพี่สตาร์ท FC ได้ดูก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ไฟท้ายที่แบบแม่งโคตรเท่ ดูดิไฟท้ายพี่ลองเบรกให้ FC ดูก่อน เท่ป่ะมัน เท่จ้า คือเป็นรถที่ว่าแม่งโคตรเท่อะคือโอ้โหแม่งดูยังไงก็เท่นะครับตัวนี้นะ ล้อของ Pirelli นะคือดีจัดล้อสีทองยางของ Pirelli คือโอ้โหรถแบบโคตรดีอะเดิมๆก็108 FC จ๋าเบาะโคตรใหญ่นะตัวนี้นะเป็นเบาะที่แบบว่าโอ้โหอันนี้เป็นรถโซฟาของจริงครับตัวนี้นะ ถังน้ำมันโซฟาเห็นปะ โคตรใหญ่ใหญ่จริงคือเก็บของได้แบบ ผมว่าไหลประมาณหลายลิตรอยู่นะ โคตรใหญ่อ่ะโอ้โห เยอะจริง รถโซฟาของจริงนะตัวนี้นะหน้าก็จะเป็นหน้าเท่ๆเลยตัวนี้นะวัยรุ่น เริ่มเป็นรถต่างชาติปะคนนิยมนะโคตรหล่อโคตรเท่เลย ดูยังไงก็ดูหล่อ มาดูฝั่งนี้หน่อยไหมตากล้อง อันนี้อุดกระจกเปลี่ยนมาเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะ Tech Max มาถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ Tech Max โคตรเท่เลยนะ รถเป็นสายพานนะฮะตัวนี้นะโคตรหล่อนะ ใครที่บอกว่าอยากได้ตัวนี้นะฮะ เรื่องราคาก็ไม่ได้แพงที่คิดเลย ออกห้างก็อยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะตัวนี้นะ ถ้ามาออกกับพี่เด่นตอนนี้ราคาก็คุ้มเหลือไม่กี่บาทนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือก็มิตรภาพคุณเข้ามาใหม่อยากรู้ราคาทักมา ใครที่ว่าอยากได้นะ เริ่มต้นฟรีดาวน์มีให้เห็นแน่นอนปี 2021 นะฮะ ใครที่บอกว่าอยากได้ก็นึกถึงพี่เด่นและโทรหาร้านบิวไว้ได้เลยนะ ของเราโปรโมชั่นคือส่งฟรีทั่วประเทศ ค่าจัดค่าโอนเราฟรีให้หมดนะฮะ และแถมไม่พอนะอายว่าบริการดีแบบนี้ช้าอดนะฮะ เรื่องหน้าฝนแบบนี้ต้องใช้รถโซฟาหรือว่า Tmax 560 นะฮะสวัสดีครับ